สวัสดีค่ะ เราชื่อฟ้า เป็นนักร้องอิสระ สถานะปัจจุบัน ตกงานมาแล้ว สองเดือน โคตรแย่เลย เราต้องร้องเพลงทุกวันค่ะ เรียกได้ว่าเป็นคนที่ต้องทำงานทุกวัน ร้องเพลงทุกวัน มีอีเวนท์ทุกเดือน แล้วงานก็เยอะมาก ก็มั่นใจตัวเองว่าฉันก็คงทำอาชีพเนี้ยได้นานแสนนาน เพราะว่าฉันทำมันมาเก้าปีแล้วเว้ย สบายดีออก ได้ทำงานที่ตัวเองชอบ ไม่เห็นจะมีอะไรต้องกังวลเลย คุณว่าจริงไหม แต่จนกระทั่งเราได้มารู้จักเธอเนี่ยแหละ โควิด สิบเก้า เธอเนี่ยคือตัวการสำคัญที่ทำให้นักดนตรีต้องเดือดร้อนตกงานแบบนี้ ยี่สิบสอง มีนาคม เป็นงานสุดท้ายก่อนที่เราจะหยุดยาว เยเยเย เยเยเย เป็นไงล่ะ เยเยเยปะล่ะ ดีใจมาก อ่า คือพอไม่มีงานจริงๆอะขำไม่ออกเลยว่ะ อ่ะ เพลงเศร้าต้องมาแล้วป่ะ คืออย่างนี้เว้ย คือเราก็หาทางที่จะแบบว่าทำยังไงดีที่จะต้องอยู่รอดให้ได้ ช่วงแรกก็ยังชิลๆนะ ก็สบายดี ได้อยู่บ้านมากขึ้น ได้มีเวลาดูซีรีส์ที่อยากดูมานานแล้ว <laughs> แต่บางทีก็แบบอยู่บ้านนานจนจะคุยกับแมวรู้เรื่องแล้วอะแม่งโคตรท้อแท้เลยว่ะ เราก็เลยมองหาอาชีพอื่นๆที่พอจะทำเงินได้ โดยใช้สิ่งที่เรารักเนี่ยแหละ เป็นจุดเชื่อมโยงมัน
จะไม่เร็วไปนักอีกสักพักอาจจะรักอาจจะรู้จักเธอดีกว่านี้
มันก็คือการเป็น วี เจ ออนไลน์เว้ย จริงๆแล้วอ่ะเราไม่เคยเล่นแอปในการไลฟ์ในการที่จะต้องเป็น วี เจ หรือต้องเข้าไปพูดคุยกับใครเลย เพราะว่าเราไม่เข้าใจว่าทำไมคนจะต้องมาดูเรา หรือว่าแม้แต่เหตุผลที่ว่าทำไมคนต้องมาเติมเงินส่งของขวัญให้เรา มันงงมากเลยเว้ย จนกระทั่ง
บอกว่าเคอร์ฟิวแล้วไปไหนไม่ได้ แต่ว่าเราจะพาทุกคนไปเซเว่นกันค่ะ ธีมในวันนี้ในการร้องเพลงตามคอมเมนต์คือ ไปเซเว่นทำอะไร อย่างไร ซื้ออะไร เจอใครได้หมดเลยที่เกี่ยวกับเซเว่นหรือว่าจะกินอะไรในนั้นนะคะ รับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมคะความรักของพี่เกิดที่เซเว่นไปเดินเข้าเซเว่นไปยืนโซนอาหารแล้วบอกตัวเองว่าจะกินอะไรดีว้า
ใช่ค่ะ เราก็เลยเข้าใจอย่างแท้จริง ว่าการเป็นผู้ให้อ่ะมันมีความสุขแค่ไหน เราก็เลยลองแต่งเพลงดูค่ะ
Work from home แค่บางที แต่ Heart from me มีให้ทุกวัน หัวใจรับประกัน โดยไม่มีเงื่อนไข
สวัสดีค่ะ อยู่กับฟ้านะคะจากประกายฟ้า Channel นะคะ
ได้ลองทำรายการกึ่งพอดแคสต์
วันนี้ก็
เพื่อที่ว่า
มาอยู่ด้วยกันในบรรยากาศที่
คนที่ อยู่บ้านจะได้ไม่ต้องเหงามานั่งฟังเราก็ได้
work from home นะคะหลังจากที่หลายคนก็ได้อยู่บ้านมากขึ้น แล้วก็
ได้รู้จักเพื่อนใหม่ จากการ cover Jam from Home
ไม่อยากให้ใครมาขั้นกลางขออยู่ข้างๆกันไป ที่ไหนมีเธอก็ควรมีฉันมีสถานะมีแต่ใจไม่จำเป็นต้องมีคำอธิบายนานจนเริ่มสงสัย
นานจนเริ่มสงสั
ว่าสิ่งที่ฉันให้ไป
ย ว่าสิ่งที่ฉันให้ไป
ทุกๆอย่างที่เธอหลบสายตา กลัวเธอหลบหน้า กัน กลัวเธอจะโกรธ ฉันกลัวเธอไม่สน ใจ กลัว
ดนตรีนี่มันแบบวิเศษเนาะ มันสร้างมิตรภาพได้จริงๆว่ะ และดนตรีก็ยังสร้างโอกาสให้กับเราด้วยค่ะ มันก็ดีใจนะ ว่าสิ่งที่เราสร้างไปอ่ะ ไม่ได้สูญเปล่า ก็ยังมีคนมองเห็น แต่แต่แต่เราจะชะล่าใจไม่ได้ค่ะทุกคน ในช่วงโควิดเนี่ยแหละ ทำให้เราค้นพบว่าเรา ชอบทำอาหาร ทั้งๆที่ skill การทำอาหารของเรานั้นไม่ใช่ศูนย์ค่ะ แต่คือติดลบทันที แต่ว่าพอเราได้ใช้เวลาอยู่กับตัวเองมากขึ้น แล้วก็หาช่องทางในการเพิ่มรายได้ให้กับตัวเอง ก็รู้สึกว่า มันมีอะไรที่เราสามารถทำได้ มากกว่าการร้องเพลงค่ะ เราอาจจะค้นพบสิ่งอื่นที่เราทำได้ดีก็ได้ค่ะ แค่เราเปิดใจ เรารู้ค่ะว่าช่วงนี้หลายๆคนก็ กำลังเศร้าแล้วก็ท้อแท้มากๆ แต่เราเชื่อนะคะว่า เราจะผ่านมันไปด้วยกันได้ เราเชื่อว่าวันหนึ่งเราจะก้าวต่อไปอย่างเข้มแข็งมากขึ้นนะคะ ก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจก็แล้วกันเนาะ ทุกคนขอให้ รักษาตัวดีๆนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันในวันที่ ทุกอย่างเป็นใจค่ะ สู้ๆนะ